เกราะนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเซอร์ใน Hunt Mode โดยเกราะแต่ละชนิดใน Hunt Mode เนี่ยมันก็มีลักษณะหน้าตาที่แตกต่างกันนะครับ และวิธีการหามันก็แตกต่างกันด้วยนะ บางอันก็ เล่น map เดียวเราก็ได้มันมาแล้วนะ หรือบางอันเราต้องเสีย Battle Pass นะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกเอามัน แต่มันจะมีเกราะกี่อันล่ะครับที่มันนั้นไม่สามารถครอบครองได้แล้วนะตอนนี้ ซึ่งในอดีตมันเคยทำได้นะ หรือบางอันหนักสุดก็คือ player อย่างเราๆครับ ไม่สามารถครอบครองมันได้เลยนะ เดี๋ยวคลิปในวันนี้นะ ผมจะพาท่านผู้ชมนั้นไปดูเกราะ 2 ตัวนะครับที่ไม่สามารถครอบครองได้แล้วนะ ซึ่งเกราะ 2 ตัวนี้มันจะเป็นยังไงกันแน่ งั้นเราไปดูคลิปนี้กันเลย เกราะตัวแรกนะครับ Elite โดยหน้าตาของเกราะตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเกราะเหมือนเกราะธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ แต่เรื่องโทนสีอะไรพวกนี้มันจะออกแนวสีดำมากกว่าเกราะอันอื่นๆนะ แล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเกราะตัวนี้เลยก็คือตรงส่วนของหมวกนะครับ มันจะมีรูปเป็นกะโหลกนะครับติดอยู่ โดยเกราะตัวนี้นะครับคือวิธีการได้นะครับ คือเราต้องไปเล่นโหมด Hunt นะครับในช่วงที่มันยังเป็นเซิร์ฟ test อยู่นะ ซึ่งปัจจุบันคือเซิร์ฟ test มันก็ไม่มีให้เล่นแล้วนะ คือมันปิดไปละหลังจากที่มันปล่อยตัว Hunt Mode ตัวเต็มมา ซึ่งถ้าเกิดใครที่เคยเล่นทันเซิร์ฟ test เนี่ยก็บอกเลยว่าท่านมีไอตัวเนี้ยเป็นของ rare เลยล่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คือไอเกราะตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดดูจากลักษณะหน้าตาตรงส่วนหัวที่มันเป็นกะโหลกแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากไอตัวละคร Ghost นะ ที่มาจาก Call of Duty เกราะตัวนี้นะครับมีชื่อว่า General นะครับ โดยเกราะตัวนี้นะครับ ลักษณะหน้าตามันเลยก็คือจะเหมือนเกราะทั่วไปเลยนะ และสิ่งที่ไม่เหมือนเกราะอันอื่นครับ ก็คือตรงแขนขวาของเกราะนี้นั้น มันจะมีเหมือนสีเหลืองๆนะครับ เคลือบติดอยู่ แล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ ของเกราะตัวนี้เลยที่มันนั้นไม่เหมือนชาวบ้านนะ นั่นก็คือส่วนของหมวกนะครับ มองเผินๆนึกว่า Doom Slayer นะ โดยเกราะตัวนี้เนี่ยคือวิธีการได้มันเนี่ยบอกเลยว่า player อย่างเราอ่ะไม่มีทางได้มันแน่นอนนะ คือไอ้เกราะตัวเนี้ยมันจะได้เฉพาะตัวของคนสร้างเกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งคนสร้างเกมไอ้ Survive the Night มันก็คือ Red Jumper เนี่ย ซึ่งคาดว่าเขาน่าจะมีไอ้เกราะชนิดนี้อยู่นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันเนี้ยคือมันเป็นแค่ข่าวลือเฉยๆนะครับ ก็คือ ไอ้เกราะตัวเนี้ยเห็นเขาว่ากันว่ามันสามารถที่จะเพิ่มพลังชีวิตของเรานะครับ ได้ถึง 50% เลยนะ เมื่อเราสวมใส่มัน คือเรียกได้ว่าถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยเป็นแทงให้กับเพื่อนได้เลยนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ ก็อย่าไปเชื่ออะไรมากนะ และนี่ก็คือทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ กับ 2 เกาะที่ไม่สามารถครอบครองได้แล้วนะ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ หากคลิปนี้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนี่ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ